อ๋อ สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้
ตัวตะไคร้ที่
หนูบ่หมาน
พี่น่าเผื่อเผื่อแต่
ใส่แรกคุณให้เลยแต่สัตว์
หนูประมาณ
แม่ไปใส่แรกคุณให้เลย
ยิ่งบ่ถือ
หนูประมาณ
ตะไคร้เนี่ย
กินไก่นี่แหละพี่น้อง
ไงเลยนะ
เกือมนีบโตลัดโต
อืม
อวยแล้วรอเกือบแรก
สี่โต้ครับ <coughs> มื้อนี้
เกียร์ต่อสีน้ำเงิน
กินน้อยๆกินบ่เป็นดอกพี่น้อง นึ่งสมุนไพร อร่อยอร่อย เป็นกับข้าวก็ได้กับแกล้มก็ดี คือบ่
ว่าอะไร
อืม
มาหน้าก็ว่าอะไร
นี่มัดมัดอะไรแล้วฮะ
มันมัน
แตกยัง แตกยังมัดนะ
แตกแล้ว
อืม
แตกยัง
ล่างล่าง
แตกแล้ว
เออบ่เป็นหยัง ล่างงามงาม เฮ็ดสะอาดสะอาด แม่นโตเขาสิเอาไว้นี่
อ๋อนี่ตกเรา
แม่นต้องไปพืชแล้วไปพืชแล้วนะ
บ่
สถานการณ์มันต้องตัดแง่สั่นแหละ
เอาเอาเครื่องในออกก่อน
เออ
เออ
ไปเฮ้ยขีดพืชอ้อเบื่อเบื่อดักเลย
นึ่งสมุนไพรอร่อยอร่อย
ทีมเรา
ไม่ใช่กับข้าว
เอาพี่น้อง
กินกับข้าวถึงจะอร่อย
หั่นเสร็จเรียบร้อย หั่นเสร็จกับหมักเครื่องครับนี่ครับเครื่องเตรียมไว้แล้ว
เฮ้ยไข่ เอา ใส่ไปน้ำ
ไก่กำลังไข่ กำลังแซบเลย ตักเครื่องใส่เลยพี่น้อง มักไว้ก่อนยำแรงสิมาหนึ่ง นึ่งสมุนไพร สูตรไปสูตรมันเด้อพี่น้อง แล้วแต่คนมักดอก เฮ็ดกับเผาก็ได้กับแกล้มแห้งคักพี่น้องเอ้ย ข่าตะไคร้ใบมะกรูด พริก มะขามเปียกก็ใส่น้ำแล้วแต่สูตรเด้อพี่น้อง แล้วแต่คนมัก คลุกเคล้าให้เข้ากัน อู้ไก่หลายผดเบ้อพี่น้อง
ถึงถึงเดี๋ยว
เครื่องเครื่องบ่ถึง เครื่องน้อยผดเบ้อ อ่า มักเครื่องไว้ก่อนพี่น้อง ไว้แก้มเหล่ายำแรง ไก่นึ่งสมุนไพรครับวันนี้เมนูนำเสนอ ไว้แก้มเหล่าครับพี่น้องเนี่ย กับเขาก็ได้ กับเหล่าก็ดี มักเรียบร้อยแล้วแต่สูตรไผสูตรมันเด้อพี่น้องนี่ สูตรผมเฮ็ดจังซี่แหละครับ ตำพริกใส่ตะไคร้ใบมะกรูด ข่า แล้วก็ปรุงเครื่องมะขามเปียก ชูรส รสดี ซอสฝาเขียว น้ำมันหอย หมักไว้ มื้อหนึ่งครับ ยามแลง ค่อยหนึ่ง ถ้ารับชมตอนหนึ่งเลยครับพี่น้อง อีปลายนาทีเจอวิดีโอ
แรงกู
ว้า
แล้วไม่ครับ
ไป
ช่างร่องเรือ
มักเสร็จอะนี่ครับ เตรียมความพร้อม หนึ่งครับพี่น้องมานี่
เดี๋ยวลูกกันตัวหนึ่งตัวสอง
กับแกล้มกับแกล้ม กับข้าวก็ดีกับแกล้มกันเลิศเลยครับมานี่ ไก่นึ่งสมุนไพร
งามพร้อม
น้ำมาเห็นยังน้ำ โอ้ยเมื่อยน้ำน้ำเด้อ อ้าวพี่น้องหาแซ่บน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บแท้ละมื้อนี้
แต่ว่าว่าเลือดไฟใช้ปลาให้กี่เลย
เอ้ย
คนคน
เครื่องในเน้นๆครับพี่น้อง
อืม
เออ
แซ่บ
สองตัวครับแต่เครื่องในในสี่ตัว เครื่องในเอามาใส่รวมไว้นี่หมด
ดูดูสวย ปรับดีไหม สุด นะ สุดตีน แปล
ครับ ขึ้นหม้อเลยบัดนี้ ขึ้นหม้อเตรียมนึ่ง
ลงดูสวยสุดตีน
แกล้มชั้นเลิศพี่น้อง
เปิดเจอ
อืม นี่
นี่จะไม่วนจน เรื่องอะไร
อืม แซ่บคักพี่น้องเอ้ย แจังซี่
ที่ไม่เป็นลูก
มักไว้แต่เช้าได้นี่ ครับ ตักน้ำราดลงเลยพี่น้อง อืม นึ่งสมุนไพรอร่อยอร่อย สูตรไปสูตรมันเด้อพี่น้อง บ่มีสูตรตายตัวเลย แซ่บไปแซ่บมัน มักจังไดก็เฮ็ดโลดพี่น้องเอ้ย อ้าว พร้อมนึ่งครับพี่น้อง
ฟ้าฟ้าพร้อมหนึ่ง
อ่า เตรียมขึ้นหม้อ หาก่อนมาดิ หาเบิ่งยำสุกเลยพี่น้อง
ใช่ใช่ฮะ
อ่ะ กดเลย เออ สุกแล้วพี่น้อง สุกแล้วครับสุกแล้ว กับข้าวก็ดีกับแกล้มก็โดน เออสำนันก่อน ชิมมันก่อนเอา เออเออเออ หอมกลุ่นจากเตา สดๆหอนๆเลยพี่น้องเอ้ย เป็นตาแซ่บคัก พอก่อนเต็มอันนั้นแล้ว
เราจะลาบด้วยกัน
เออสวยๆครับพี่น้อง เบิ่งหน้าคนตักแน่นี่เออแต่งสุดปันไปลบเลยพี่น้องเอ้ย ปิดไว้ก่อนปิดไว้ก่อน อืม
เอาเต็มเสือไทยดูดูนี่
เอ็งอ่าอิชิมหามหน่อย คีมะคีมะ เอา เบิ่งพี่น้องให้ซิมเบิ่งใส่ก่อนเด้ออนุญาตครับ อืม
นั่นแหละมันตัวแน่ที่ว่าจัดแม่นสู้ไปมองสิบ่
อ่ะบ่ นายป่วยบ่ป่วยเอ้ยคิดป่วยได้จังวะ
นี่จะที่ว่าน้อยไปสู้ไปมองมันจะมา
อืมตัวไปเออ
อืมขาดหยังวะ ฮะ ขาดหยังบ่
ที่เด็กล่ะ
อืม
อืม มามาพี่น้องแซ่บน้ำกัน อืม
อืออือ
อืม เป็นไง
อืม
คือวะ
แซ่บเลย
มาบ่มาบ่
มา
อ๋อ
แล้วเราต้องจำอ่ะ
ให้แก้วแพง
อันนี้ปกติส้มก็ได้สร้างหน่วยยาอ้าง
เออ
ให้
มันได้กดปัดเคลีย
ให้แก้วแพง
น้องสาวเรียกมาบอก
โอ้กรอบรอสวัสเนี่ย
กลัวลุงไอ้แบงฮะ
แม่นบัว
เออ
โอ้ยรอบแย่จอนะ
เออ นี่มึงไอ้ตึ้น
โอ้โห
อืม อืม
อืม
เชื่อนะ
อืมอ่ะใช่ไหมของ
แซ่บเลยเหรอ
อืม
เป็นไง
ขายน้ำซุป
เอ็มผมเรียกอะไร
อร่อยเฉยขาดขาดชมหน่อยนึงนี่ กับเข้ม
เผ็ดตี
บ่ได้ใช้น้ำปลาเด้
ป่า
อี
อืม เอารสเอารสอืมต้อง ต้องเขินดอก
กินบ่ค่อยได้
นี่จ้ะ
อืม ให้ตับมัน
ฮะ
โอ้
อืม
มาตัวนี้เนาะ
อืม
มีตอน
อืม
เบื่อแก้วเลยนะ
ไอ้ดอกแน่เลยไอ้จะดอกแน่เลย
เบื่อแก้วคนนะ
เดี๋ยวตะดอกแน่เลยสิโทษ
อืม เอาท่าเอาท่า อ๋อมามาพี่น้องมา
อื
อืมนี่
มกินพวยได้ไหมกินพวยได้ไหมเอ้ย
คือเก่าพี่น้อง อืมแซ่บคือเก่าเลยครับพี่น้อง
อ้ำ
นี่เข่าห่อนๆเด้ออืม
ข้าวเหนียวอยู่ไสข้าวเหนียว
โอ้แต่นดีไม่ดีเจ้าเลย
ข้าวเหนียวมาจำเบ๊ะจำเบ๊ะเอ้า อืม เออพี่น้อง ชมบรรยากาศ เขาท่าคักพี่น้องเอ้ย
ไงขอว่าก่อนเออ
ธรรมชาติเล็กน้อยไป
ไก่ นึ่งสมุนไพร
บอกไปนอน กูนอนไปงีบนึงเนี่ย จะมีแม่บ่นโอ้ย
เฮา นอนอิ่มนึงก็แต่อยู่มวยพุ่นนะ
ศึกแดงเดือดพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
ดูให้
มันบ่เดือดดอกเบิ่งช่วงแล้วแดงนี่
แม่บืนว่า
แดงดับ
อืมเอาเอา
เกิดถั่วโรดุงอาเตโล
เออนั่นสิเบิ่งหัวมันแน่เขาเนื้อบ่ห
เบื่อแม่เบื่อเบื่อสมัคร
ัวแล้วสิเขา
อาเตโลไปไปแม่บืนตรงไหน
อืมเอา
อืมโช
บอก
อืม
ทูวิชั่นมัน
เออเป็นสมัครด้วย เนี่ยจริงเลยจ่ายอันจุดละสองพัน
เจ้าว่าว่าน่ะสิยิงก็ให้ไหม
อืม
อืมแค่เงินถูก อืม
จะแม่นเอาไลฟ์สดพอแชร์เจ้า เนาะ
น้องใช่เจ้าพื้นที่วะเครื่องให้
ก็เฟซแม่บืน
เออแม่
เมื่อให้หมดแม่หนึ่งอ่าบน บนชุดบนอะไรนะ น้องประกาศเลยเขาให้อู้ส่งไปแม่อู้จริงแม่เนี่ย พื้นเลยลุก
ตีกันเสมอเนาะมัน
แมน
ปกติโจเลยโจเคลียร์กับ
เสมอศูนย์สอง
ครูเลยครูหน้ากับเตือครูไกโจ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 
นิวคาสเซิลชนะสามศูนย์
แมนซิตี้ไกลนาทีบาปนาทีสุดท้าย ใกล้จุดโทษ
กูอะไรเออกระลุงเส้นหนึ่งมาสตรีม ฟังนะส่งซูนไปให้งานวะ
มือแน่แมนยู
อืม แซ่บครับพี่น้อง อืมนึ่งสมุนไพร
มามา
แต่ยืงเอ็มเนี่ยยืงไอ้
สูตรไปสูตรมันเด้อพี่น้องเด้อ
เหนียวเหนียวนะนึก
แซ่บไปแซ่บมัน มาครับแซ่บน้ำกันพี่น้อง